ก่อนที่เราจะไปดูคลิปกันนะครับผมนะสำหรับใครที่บอกว่าอยากมี ID เทพๆนะตัวดีๆนะ rank สูงๆ win rate สวยๆนะครับไว้เล่นนะครับผมในราคาเริ่มต้น50 บาทนะผมขอแนะนำเพจแอดมินต้น TP7 เลยนะครับผมเพจรับซื้อขายรหัสเกม ROV ที่ปลอดภัยที่สุดนะครับผมนะผมรับประกันเลยนะฮะสำหรับใครที่แบบสนใจนะทักไปทางเพจได้เลยนะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผม SeeKerTV อีกแล้วนะฮะสำหรับวันนี้นะครับวันนี้ก็อยู่กับเกม ROV นั่นเองนะฮะก็วันนี้ก็มาลองเล่นนะครับผมนะก็ไม่ได้มาเล่นนานมากนะครับผมก็คือส่วนใหญ่คือผมก็อัดคลิปแบบประมาณรีวิวสกง skin รีวิวมงรีวิว mod ไม่ได้เข้ามาเล่นแบบนานมากเลยนะครับผมนะวันนี้ตัวใหม่ท่านผู้ชมก็น่าจะรู้ว่าตัวใหม่นะที่เข้ามาแทนเลน่านะครับไม่ใช่เลน่าดิ อะไรนะเปน่านะครับผมในที่กูติดบอลแลนด์มากไปแล้วตอนนี้ <laughs> โอเคนะครับผมนะก็เป็นตัว Helen นะครับวันนี้ผมหยิบมาป่าเลยนะครับผมนะไอ้นี้ดูว่ามันจะเป็นยังไง ก็เล่นเหมือน carry เลยผมเอามาแทน carry เลยนะครับผมนะคือแบบ rune carry พลังแฝง carry นะครับผมนะเซต item ก็ carry เลยนะครับผมนะเดี๋ยวไปลองดูดีกว่าฮะว่า มันจะไปเป็นยังไงนะครับผมนะสำหรับตัวใหม่เนาะ ถือว่าเข้าสู่ตำราขยะเลยป่ะนะครับผมนะตำราขยะนะครับผมนะ <laughs> โอเค อันนี้ก็ผมก็ไม่เล่นโหมดธรรมดานะครับผมนะก็เพื่อแบบไม่ให้เป็นภาระทีมไปมากกว่านี้นะ ก็เล่นธรรมดาดีกว่านะฮะ อย่าไปเล่นใน rank เนาะ นอกจากถ้าเล่นใน rank ก็เล่นได้นะ นอกจากคุณจะมาทีม5ระหว่างนี้ก็ฟาร์มไปครับผมปกติค่าได้เยอะลำบากนิดนึง โห2 นาที <laughs> ยัง2 นาทียังไม่หมดป่าเลยฟาร์มอ่ะ เฮ้ย บอกมัน ลัดโอ้โหตีไปไม่ถึงเมื่อกี้ไปไม่ทันถ้าไปทันน่าจะได้นะ ไม่ทำได้ทิศว่ะผมกดอันติ ไม่เป็นไรได้ตังค์อยู่ ฟาร์มต่อ เป็นป่าที่ดีต้องเก็บ object นะครับผมนะ เก็บฟาร์ม สวย อุ้ยโอ้โห ดึงมาแก๊กโอ้โหไอ้เหี้ยโอ้โห อิลูเมียไอ้เหี้ยเอ้ยถอยก่อน อิลูเมียแม่งเฮ้ยสวย เฮ้ยโอ้โหอิลูเมียแม่ง โอ้โหถอยก่อนไหม อิลูเมียแม่งซีซีโคตรเยอะเลยโคตรน่ารำคาญเลย ไอ้เหี้ยเดี๋ยวยกโอ้ยโอ้โหยกอีกแล้วเห็นปะ ไอ้เหี้ยเดี๋ยวยกเดี๋ยวยก โอ้ยจะตายจะตาย อิลูเมียแม่งโคตรน่ารำคาญเลยทุกคน อยู่ฮิวให้เพื่อนสักหน่อยก่อนก็แล้วกัน โอ้ไปละกูไปฟาร์มละ เอาตัวรอดกันเองแล้วกันน้องๆ โอเคครับผมนะตอนนี้ผ่านไปแล้ว6 นาทีนะครับผมนะก็ ยังไม่ได้สัก kill เลยเฮ้ย ยกสวยเมื่อกี้ แต่ไม่ได้ kill ขอได้ไหมโอ้โหไม่ได้ไม่เป็นไรถือว่ามา assist นะครับผมนะเอาตังค์ โอ้ยเริ่มตีแรงไม่ใช่เริ่มตีแรงเลยเริ่มตีเร็วแล้วเริ่มติดคีย์ทุกคน ฟาร์มไปเรื่อยๆนะผมว่าพยายามเก็บ stack ป่าให้มากที่สุดอะผมว่านะ อย่างน้อยแบบว่าถ้าเราแบบเกมตามมาเราก็ยังมี stack ป่าของอื่นเราก็ซื้อได้ไงแต่ว่าถ้าเราไม่ฟาร์มนี่คือแบบว่า creep ป่าพวกนี้ถ้าเราเกมตามมาเราก็จะไม่มีโอกาสเข้ามาฟาร์มแบบนี้แล้วฮะทุกคน จากประสบการณ์ที่ผมเคยเล่นหลายๆตัวมา <laughs> อุ้ยสวยอุ้ยฟอร์เรนโหดมาก เอ้ยบวกเหรอบวกเหรอ มาดิกู stun สวยเอาได้ kill เอาได้อีก kill นึงเอากูไม่ได้ตีกูได้อ๋อมันเป็น fairy ปะ ที่ว่าของ carry ผมเอามาแทนนะครับผมนะฮะคือบอกว่ามันจะตี true damage ใน fairy ใช่ป่าวะเขาเรียกอะไรนะพลังแฝงมันอะ โอ้มาแล้วครับผมนะ2 kill เอา เชียร์ให้มันเดินกลับเชย อุ้ยโอ้โห เฉียดกูนึกว่าดึงโดนเมื่อกี้ตกใจ โอ้ยโอ้โห น่าเบื่ออิลูเมียแม่งเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยโอ้ยสวย สวยแล้ววะ โอ้ยดึงโดน นี่ไงเพิ่มเลือดเด้งเลือดโอ้โหแล้วทำไมมันต้อง สวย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  ไอ้ที่ทำไมมันต้องยกแต่กูวะกูไม่เข้าใจ มันล็อกเลือดน้อยเหรอมันแล้วมันก็กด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 รัวๆแน่เลยผมดูสภาพเนี่ย โอ้ขี้ดอกละพัน เฮ้ยฟอเรน เสร็จกูเรียบร้อยลาด โอ้1,200 1,200เยี่ยตีรัวมากทุกคน โหดมาก ไหนอยากลองตีคนดูแล้วอ่ะเบื่อตีคลิปแล้วอ่ะ ไม่เป็นไรฟาร์มไปก่อนนะ stack ป่ายังไม่เต็ม โอ้โหโอ้ ขี้รัวมากขี้รัวมาก เฮ้ย โอ้สวย กะว่าจะมารัดไม่ทัน ตีป้อมก็ได้ เฮ้ยอยากตีคนแล้วอ่ะ <laughs> ทีมเล่นได้หมดเลยตอนนี้เพิ่งได้3 คิวเอง เฮ้ยฟอเรนเฮ้ย โอ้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 แรงมากโอ้ เฮ้ยฟอร์เรนกูมาดิ โอ้โหไม่น่าเลย ไอ้เหี้ย ถ้ามันไม่มีอายาเกาะบนหัวผมว่าผมไหวอะเมื่อกี้คือแม่งผมตีไปแบบว่ามันอายามันก็เพิ่มเกาะให้เมื่อกี้เห็นปะ ไอ้แม่งเอ้ยเสียดายเลยไม่เป็นไร อายาแม่งเกาะอยู่บนหัวเฉยเลยแม่งเพิ่มเกาะโคตรเยอะเลย ชิ้นต่อไปผมออกไปอันนี้ดีกว่า เพิ่มคีเฮ้ยฟอเรน เอาหนีเอาเรียบร้อย เรียบร้อยหูแรงมากแล้วไอ้ฟอเรนตัวนี้ไม่สู้เลยอะคือแบบว่ามันกะหนีอย่างเดียวถ้ามันคิดสู้แต่แล้วผมว่ามันน่าจะดูดีเฮ้ย โอ้โหกดอะไรไม่ได้แม่งโดน อะไรวะไบ stun แล้วก็อิลูเมีย stun รัวๆเลย ไม่ได้กดเลยเลย ผมว่าออกล้างดีกว่าเอ้ยไม่ออกล้างออกต้าสถานะเดี๋ยวรองเท้าอ่ะแม่งไม่กดสกง skill เลยเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูแรงกูแรงกูแรงเรียบร้อยตายหนึ่ง มาดิ มาดิ ไปไหน ไปไหน มึงมาดิ มึงไปไหนอะ ซอยซอย ซอยเฮ้ย ไปไหนเออโอ้ได้อยู่ไอ้ที่แม่งเห็นว่าคือถ้ามันไม่มีอาญาเกาะบนหัวมันตายตั้งนานแล้วแม่งมีแต่เกาะเลยไม่รู้ฮ่าอย่างชอบเฮ้ยอะไรวะ ชอบอะไรน้อง ไอ้ถ้ามันไม่มีอาญาเกาะบนหัวผมว่ามันตายตั้งนานแล้วแม่งเกาะขึ้นมาไม่รู้ 3-4 รอบเมื่อกี้ โอ้โหเสียดายเลย โคตรน่ารำคาญเลยไอ้อะ แล้วคือ damage เรามันไม่ได้จัดอยู่แล้วไงเราต้องค่อยๆต่อแล้วแม่งก็เพิ่มเกาะขึ้นอยู่นั่นแหละไอ้ ชอบใคร ไม่หมายถึง Helen <laughs> สายคลิกไงน้อง เฮ้ยกูมาแล้วน้องเอาแม่งดิ เก่าจังเก่ายัง เรียบร้อย1 kill เวลเลต เรียบร้อยหู late game มามันซอยอยู่นะมันซอยยับเลยทุกคนแบบ ตีแบบโบะบะโบะบะผมว่า ต้องมันต้องเล่นกับแท้งอ่ะต้องเล่นกับเพื่อนอ่ะโซโล่ค่อนข้างที่จะยากนะเวลา solo queue อะไรพวกเนี้ย มันต้องแบบตัวแพ้ทางจริงๆถึงจะโซโล่ได้ผมว่านะ โอ้โหแรงมาก 1,700 อ่ะไอ้เหี้ยดอกละ 1,700 เฮ้ยเอาจบเลยเหรอ โอ้ไม่นะเพื่อนกูเพิ่งเกิด โอ้โหเพิ่งได้8 kill เอง ขอร้องขอร้องละ เรียบร้อย <laughs> โอเคนะว่าสำหรับคลิปนี้นะก็ต้องลาไปก่อนกันละกันนะก็ถือว่ามันได้อะไรแปลกๆให้เห็นกันละกันนะก็สำหรับคลิปนี้บายผม